โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เป็นรูปแบบหนึ่งของการแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรในพื้นที่ พร้อมกับถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกรไปในคราวเดียวกัน เป็นโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรเป็นอย่างยิ่ง เพราะเกษตรกรจะได้รับการบริการแบบครบวงจรในทุกๆด้าน ซึ่งเป็นการนำบุคลากร อุปกรณ์ เครื่องมือ และองค์ความรู้ด้านการเกษตร มาให้บริการแก่พี่น้องเกษตรกรถึงในพื้นที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชหฤทัยอันมุ่งมั่นในการสืบสาน รักษาและต่อยอด พระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจ การพัฒนางานด้านต่างๆ ทรงทุ่มเทพระวรกาย พระวิริยะอุตสาหะเพื่อช่วยเหลือแก้ไขปัญหาและบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรในทุกด้านอย่างต่อเนื่อง เช่นด้านการเกษตร การศึกษา การบริหารจัดการน้ำ และสิ่งแวดล้อมเป็นต้น โครงการนี้เกิดขึ้นเนื่องในวโรกาสอันเป็นมิ่งมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงมีพระชนมายุครบ ห้าสิบ พรรษาในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงขอพระราชานุญาตจัดทำโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่กราบบังคมทูลถวายเพื่อแสดงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงรับโครงการดังกล่าวไว้ในพระราชานุเคราะห์และทรงพระราชทานพระราชานุญาตอัญเชิญพระนามาภิไธยย่อไว้ในเครื่องหมายตราสัญลักษณ์โครงการโดยเปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่ตำบลบ้านหลวง อำเภอดอนพุธ จังหวัดสระบุรี และได้ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน นายทองเปลวกองจันทร์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า การให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เป็นวิธีการดำเนินงานอย่างหนึ่งที่สามารถทำให้การบริการทางวิชาการ และการถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการเกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บรรลุผลสำเร็จตามภารกิจที่รับผิดชอบโดยเป็นการปฏิบัติงานในเชิงรุกที่ทำให้เกษตรกรในพื้นที่เป้าหมายที่มีปัญหาให้ได้รับบริการทางการเกษตรอย่างรวดเร็วทั่วถึงและครบถ้วน เช่นการวิเคราะห์ดิน การวินิจฉัย โรคพืช โรคสัตว์ โรคสัตว์น้ำ และการให้วัคซีนป้องกันโรค รวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีและฝึกอบรมความรู้การเกษตร เสริมเพิ่มเติมควบคู่กันไปด้วย ซึ่งเป็นการดำเนินการในลักษณะบูรณาการทำงานระหว่างนักวิชาการของหน่วยงานต่างๆในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทางด้านพืช สัตว์ ประมง ดินและน้ำ และอื่นๆ พร้อมด้วยอุปกรณ์และเครื่องมือทางวิชาการด้านต่างๆ มาให้บริการในคลินิกเกษตร โดยสามารถเคลื่อนที่เข้าไปถึงในระดับตำบล เพื่อให้เกษตรกรสามารถเข้ารับบริการทางการเกษตรได้อย่างถูกต้องครบถ้วนทุกด้านในคราวเดียวกัน
โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์โดยกรมส่งเสริมการเกษตรได้เป็นเจ้าภาพหลักการทำงานจะเป็นการบูรณาการกันทั้งกระทรวงทุกๆกรมสำหรับโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารนะครับซึ่งโครงการนี้นะครับเริ่มต้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนื่องในวโรกาสอันเป็นมิ่งมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารทรงมีพระชนมายุครบ ห้าสิบ พรรษาในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงขอพระราชานุญาตจัดทำโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่กราบบังคมทูลถวาย ทรงรับโครงการดังกล่าวไว้ในพระราชานุเคราะห์และทรงพระราชทานพระราชานุญาตอัญเชิญพระนามาภิไธยย่อไว้ในเครื่องหมายตราสัญลักษณ์ของโครงการโดยได้เปิดให้บริการโครงการครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่ตำบลบ้านหลวง อำเภอดอนพุธ จังหวัดสระบุรี และก็ได้ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน
ด้านนายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวว่าสำหรับการดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยคณะกรรมการโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารกำหนดเปิดให้บริการโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศโดยกิจกรรมด้านคลินิกเกษตรที่เปิดให้บริการได้แก่คลินิกดิน คลินิกพืช คลินิกปศุสัตว์ คลินิกประมง คลินิกข้าว คลินิกชลประทาน คลินิกสหกรณ์ คลินิกบัญชี คลินิกกฎหมาย สปก.คลินิกหม่อนไหม คลินิกส่งเสริมการเกษตรเป็นต้น ซึ่งผลการดำเนินงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึงปัจจุบัน สามารถแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรให้เกษตรกรทั่วประเทศไปแล้ว ไม่น้อยกว่า สามล้านแปดแสน คน โดยในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไตรมาสที่ หนึ่ง ถึงปัจจุบัน มีเกษตรกรเข้ามารับบริการแล้วจำนวน สามหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ ราย และเข้ารับบริการในคลินิกต่างๆ จำนวน สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบสอง ราย ซึ่งเกษตรกรหนึ่งรายสามารถเข้ารับบริการได้มากกว่าหนึ่งคลินิก โดยให้บริการเสร็จสิ้นในวันเปิดคลินิกจำนวน สามหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย และมีเกษตรกรที่ต้องติดตามให้บริการต่อเนื่องจำนวน หกร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย และนี่คือความทุ่มเทพระราชหฤทัยในการทรงงานเพื่อประชาชน พระองค์ทรงเสียสละเพื่อประชาชนโดยเสมอมา และด้วยพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักและเล็งเห็นในคุณค่าแนวพระราชดำริเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนทรงยึดมั่นที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดแนวพระราชดำริต่างๆเพื่อเป็นแสงสว่างนำทางตามรอยพระราชปณิธานไปสู่ความผาสุกแก่ประชาชนและประเทศชาติ นฤนาถแข็งขันรายงาน